ทีนี้ก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องยึดทรัพย์อันนี้ก็อยากจะเล่าเป็นประเด็นแล้วกันเนาะ
ครับ อ่ะ
การยึดทรัพย์เนี่ยจริงๆมันยึดได้หลายหน่วยงานคือวันนี้เนี่ยก็เหมือนมีบางช่องพยายามตีว่าเฮ้ยปปง.ก็ยึดอยู่แล้วแล้วทำไมDSI ไปยึดอีกที่หนึ่งครั้งวันแรกได้ยินใช่ไหม
อ่ะ มีคนบอกว่าแย่งงานกันด้วยตอนนี้อ่ะใช่ไหม
ต้องเข้าใจ
อ่า
อันนี้ผมว่าคนที่พูดเนี่ยไม่ได้เข้าใจข้อกฎหมายคือข้อกฎหมายเนี่ยมันบอกอยู่แล้วล่ะครับว่าคดีเนี่ยนะครับที่มันมีความรุนแรงเนาะเดี๋ยวมีผู้เสียหายเกินกว่า100คนทรัพย์สินเลอะรวมเนี่ยเกินกว่า300ล้านเนี่ยเดี๋ยวยังไงสุดท้ายก็ต้องส่งมาที่
อืม
DSI อยู่ดี มันถือว่ามันเข้าเขตของคดีพิเศษเอาง่ายๆเอาเหมือนเคสที่เขาชิงในเรื่องของผบ.ตร.คนก่อนหน้านี้เห็นไหมที่มีการเถียงกันว่าตกลงเคสที่จะอยู่โรงพักหรือไปอยู่ปปช.อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
มันเป็นกฎหมายเขาจะเขียนไว้ว่าเคสประเภทอย่างเงี้ยใครจะเป็นพนักงานสอบสวนซึ่งไอ้เรื่องคดี
อืม
อืม
ที่มันเป็นความเสียหายแบบนี้เนี่ยเราลองไปดูสิแชร์ลูกโซ่ใหญ่ๆที่ผ่านมามันเป็น DSI ทั้งหมดเขาไม่ได้แย่งงานหรอกมันเป็นเรื่องปกติแล้วปกติไม่ว่าจะเป็น
อืมหือ
DSI หรือเป็นตำรวจเขาทำเสร็จปั๊บเขายึดเขาอายัดทรัพย์สินไว้ได้เลย แล้วถ้าเสร็จแล้วเขาจะถึงส่งต่อไปปปง. แล้วสุดท้ายรู้ไหมว่าสมมติถ้าปปง.เอาผิดไม่ได้อีกนะเขาจะส่งไปสรรพากรปกติหน่วยงานรัฐเนี่ยเคสอย่างเงี้ยเขาจะโยนลูกไปโยนลูกมาแต่คนไม่เข้าใจกระบวนการกฎหมายคิดว่าเฮ้ยหน่วยงานมันแย่งงานกันจริงๆไม่ใช่เขารับลูกโยนกันไป
อืม
แล้วลองไปดูสิจริงๆการอายัดทรัพย์ครั้งนี้เนี่ยนะครับ
อืมอืม
เป็นการอายัดโดยอาศัยอำนาจของเลขาธิการปปง.ซึ่งปกติแกไม่ค่อยใช้อำนาจนี้นะปกติเนี่ยเลขาก็กลัวจะโดนฟ้อง157เหมือนกันนะอะไรที่มันไม่แน่นอนเนี่ยเขาก็กลัวโดนฟ้อง
อืม อืม
อืม
157ปกติเขาจะขึ้นไปที่คณะกรรมการธุรกรรม ซึ่งคณะกรรมการธุรกรรมก็ต้องมีการจัดประชุมก่อนมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเป็นคณะกรรมการมีตัวแทนแบงก์ชาติมีตัวแทนกลต.มีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วค่อยมีคำสั่งอายัด ทีเนี้ยพอเป็นคำสั่งของเลขา
ค่ะ
ลองไปอ่านดีๆเขาเขียนว่าอายัดได้กี่วัน90วันนะ
90อืม 90วัน
เท่ากับ 3เดือนถ้ามันสั่งฟ้องไม่ได้ก็หลุดกลับมานะแปลว่าเขาก็ได้ทรัพย์สินคืนมันไม่ได้บอกว่าแปลว่ายึดตัวนี้เสร็จปุ๊บเข้าแผ่นดินมาเลย
อืม
คนไม่ได้เข้าใจ
อืมอืม
ต่างกันนะจริงๆแล้ว DSI กับตำรวจเนี่ยเขาอายัดเนี่ยอายัดไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่าศาลจะตัดสิน เพราะฉะนั้น DSI อายัดที่ดินเนี่ยจริงๆอ่ะเขาทำถูกแล้วแล้วเดี๋ยวพอสำนวนมาที่
อืมอืมอืม อืม
DSI พอทำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะส่งไปปปง.เพราะว่าปปง.เนี่ยจะเป็นคนด่านสุดท้ายที่เป็นคนยึดทรัพย์ทั้งหมดอยู่ดีแล้วก็มาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายเพราะว่าถ้าเป็นกรณีของฝั่ง
อืม อืม
DSI หรือตำรวจเนี่ยถ้าเป็นอดีตที่ไม่มีปปง.นะย้อนไป20ปีแล้วเขายึดเสร็จปุ๊บพวกนี้ก็ทรัพย์สินก็ตกเป็นของกลางแก่แผ่นดิน มันชาวบ้านไปเลย
อ่าอ่า
แต่ทุกวันนี้เดี๋ยวชาวบ้านจะไปขอคืนจากปปง.นะครับเพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
ค่ะ
บางทีเราก็ฟังข่าวแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาไปมองว่าเจ้าหน้าที่เขาแย่งกันทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันอำนาจคนละหน้าที่คนละหมวกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเสริมแบบว่าเวลาเราดูข่าวเราจะได้แบบบางเรื่องมันไม่ควรจะเป็นดราม่าเราไปติดตามว่าโอเคเขาผิดจริงไหมไปดูเรื่องคลิปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
<chuckles>
ผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าหน้าที่นะเดี๋ยวบอกว่าผมเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ไม่เกี่ยวเลย
อ่าอ่า ทุกคนต้องออกตัวกันหมดใช่ไหมตอนนี้ทุกคนต้องออกตัวกันหนักมากเพราะดราม่าแบบเปะปะมาก
เดี๋ยวทัวร์ลงแบบพี่อั๋นไง
<laughs> ครับผม คือถ้าถามแทนชาวบ้านประชาชนทั่วไปเนี่ย เมื่อไหร่ฉันจะได้เงินฉันคืนอย่างเงี้ย มันต้องไปถึงกระบวนการไหนล่ะมันถึงจะเริ่มต้นในการว่า
โอเค โอเค
บางส่วนก็ได้เมื่อไหร่จะได้มันต้องขั้นตอนอะไรหรอ
โอเค ถ้าเป็นอดีตไม่มีปปงเนี่ยคุณรอคดีจบ5ปี10ปีแล้วคุณถึงจะได้ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย
โอ้เหรอ
อืม
ใช่ๆ
อ่า
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเทียบเคียงกับเคสแชร์ลูกโซ่ก่อนหน้านี้แล้วกันเขาก็จะมีการแยกเนาะไอ้ส่วนที่ว่าผิดไม่ผิดในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ว่ากันไปทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเนี่ยไอ้เส้นที่เขายึดทรัพย์ที่ปปงนี่แหละครับเดี๋ยวพอเขาจะยึดเพิ่มเดี๋ยวทาง
อืม
DSI ส่งไปให้ยึดเพิ่ม พอยึดได้หมดทั้งหมดตรงนี้ปุ๊บมีคำสั่งคณะกรรมการธุรกรรมนะเขาเรียกว่าเป็นคำสั่งคณะกรรมการธุรกรรมเขาจะมีคำสั่งตัวนี้ออกมาปั๊บ
ค่ะ
ก็จะส่งให้อัยการอัยการส่งฟ้องศาลนะครับเขาเรียกจะเป็นอันนี้จะเป็นคดีแพ่งนะไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะไปติดคุกแต่จะเป็นคำสั่งเพื่อให้ยึดแล้วก็อายัดตรงนี้เนี่ยเขาจะเปิดให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปลงชื่อหรือจริงๆตำรวจเขาจะอำนวยความสะดวกว่าวันนี้ใครลงไปแล้วใครเสียหายเท่าไหร่เดี๋ยวเขาก็จะส่งเข้าไปในคดีพวกนี้นะครับคดีทางฝั่งนี้ก็จะดำเนินไปก่อนเลยแล้วเขาก็จะขายแล้วก็มาเฉลี่ยคืนทรัพย์สินก่อนเลยนะครับตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักไม่เร็วนะก็
ค่ะ
2-3 ปี
แต่
โอ้โฮ
ขายก่อนเลยเหรอ
นี่ขนาด
ขายก่อนเหรอ
คดีหลักยังไม่จบนะแต่ว่าคดีฝั่งนี้จบก่อนแล้วคือต้องบอกว่ามันต่างกันนะพี่อ่านอย่างนี้อันนี้เป็นเกร็ดความรู้แล้วกันผมชอบเล่าเรื่องเกร็ดให้ฟังแล้วกันถ้าเป็นเรื่องแชร์ลูกโซ่
ทั้งที่ยัง
พี่อ่านต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาทำตรงไหนถึงเป็นแชร์ลูกโซ่ต้องไปอธิบายกระบวนการว่าเขาหลอกตรงไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่นเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องอธิบาย
อืม อืม
แต่กฎหมายฟอกเงินมันเป็นกฎหมายพิเศษ มันสันนิษฐานไว้ก่อนว่าถ้ายึดทรัพย์ใครมาให้สันนิษฐานว่าคนนั้นเป็นคนผิด ความหมายต่างกันก็คือว่ากลายเป็นว่าสมมตินะวันนี้เขาไปยึดที่ดินไปยึดรถ
อ๋อเหรอ
เขาจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไอ้รถกับที่ดินพวกนี้ได้มาโดยการกระทำความผิดตำรวจไม่ต้องสันนิษฐานแล้วตำรวจไม่ต้องไปสืบแล้วกลายเป็นว่าหน้าที่การพิสูจน์กลับกลายไปเป็นฝั่งของบอสทั้งหลายบอสทั้งหลายต้องมาพิสูจน์ว่าเฮ้ยไอ้เงินไอ้รถไอ้นี่ฉันได้มาจากเงินที่ฉันทำมาสุจริตสมมุติบอกว่ามีดารา
ฉันไม่ผิด อ่า
ก็บอกว่าเฮ้ยฉันได้มาจากการที่ฉันเนี่ยประกอบอาชีพเนี่ยเป็นพิธีกรฉันเสีย
ฉันไปเล่นละครมาฉันเอาเงินหลักจากละครมาซื้อ
อืม คือหน้าที่การพิสูจน์ความบริสุทธิ์เป็นหน้าที่ของผู้ถูกกล่าวหา
ถูกครับมัน ถูกเนี่ยสำหรับการฟอกเงินนะ แต่ในเรื่องของ
อืมอืม
อืม
เรื่องของแชร์ลูกโซ่หน้าที่การพิสูจน์เป็นเรื่องของตำรวจ
อื
อ่าโอเค
เห็นไหมเรื่องอย่างเงี้ยกฎหมายไม่ค่อยมีใครเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยว่าเอ้ย
ม
อ่าอ่าอ่า
เราอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเห็นนักกฎหมายพูดกันเรื่องแบบนี้เท่าไหร่อะไรก็จะเป็นดราม่าอะไร
ครับแต่ อ่ะพี่อาเชิญก่อน
ซึ่งถ้าในกรณีฟอกเงินซึ่งถ้าในกรณีฟอกเงินเราจะต้องรอกระบวนการให้ผู้ถูกกล่าวหามาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ครับ
ก่อนจนชัดเจนเป็นที่ประจักษ์
ไม่อย่างนี้ครับ
แล้วถึงจะ ค่ะค่ะ
มีเวลา90วันนี้แหละที่เขาส่งไปแล้ว คุณต้อง
อืม
อ๋อเหรอ
ชี้แจงกลับมาภายใน90วันนี้ชี้แจงไม่ได้ปุ๊บแล้วเขาก็เอายื่นเรื่องเข้าไปในคณะกรรมการธุรกรรมคณะกรรมการธุรกรรมตัดสินปั๊บส่งฟ้องศาลคราวนี้เนี่ยจะบอกว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็จะไปต้องไปสู้ที่ศาลครับก็คือต้องไปคัดค้านที่ศาล หมายความว่า
อืม
อืม
ดาราทั้งหลายก็ไปคัดค้านว่าเฮ้ยไอ้บ้านหลังนี้ผมซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงผมทำงานมาในวงการ20ปีเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมมีที่มาที่ไปของรายได้ไม่ใช่มาจากเงินก้อนนี้อันนี้จะไปสู้กันที่ศาลครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าจะช้าไม่ช้าเนี่ยไปอยู่ตรงก้อนนั้นแหละจะไปอยู่กันที่ศาลแต่มันก็ยังเร็วไอ้ก้อนที่เป็นเรื่องทางอาญาอาญาก็ว่ากันไป
อืม ครับ อืมแต่เมื่อกี้นี่มีอันนึงบอกว่าขายทอดตลาดก่อนแล้วเอาเงินมาจ่ายคืนก่อนที่คดีจะจบอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าก่อนคดีอาญาจะจบแต่หมายถึงว่าคดีแพ่งเนี่ยก็ต้องจบก่อนเหมือนกัน
มัน อ๋อคดีแพ่งต้องจบแล้วแต่อาญายังไม่จบแต่ถ้าแพ่งจบแล้วก็ขายได้เลย
ถูกครับถูกครับ
แล้วมันเกี่ยวไหมถ้าสมมติว่า
ขายได้เลย
ขายไปแล้วแล้วเกิดคดีอาญามันเกิดพลิกล่ะผมไม่ได้พูดถึงอันนี้นะผมพูดถึงเคสทั่วไปคดีอาญามันเกิดออกมาบอกเอาไม่ผิดว่ะ
เข้าใจ เข้าใจ
ขายไปแล้วอะทำไงอะ
กฎหมายไม่ได้บอกงี้ครับกฎหมายเนี่ยใช้ในเรื่องทางนี้เชื่อได้ว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีทรัพย์สินนั้นได้มาจากการกระทำความผิดแปลว่าแค่เชื่อก็พอไม่ต้องชัดเจนว่าเขาผิดไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมาสู้ในคดีนี้ต่างคดีต่างแยกกันสู้บางทีคุณอาจจะไม่ติดคุกแต่คุณโดนยึดทรัพย์อันนี้เคยมีเจ้าของเว็บพนันเว็บหนึ่งก็เคยโดนมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ปรากฏว่าไอ้คดีหลักคดีอาญาหลุดเพราะว่าศาลพิสูจน์ไม่ได้ว่าเฮ้ยเขาเป็นเจ้าของจริงเขาอาจจะมีนอมินีอะไรไม่รู้ไม่ติดคุก
ก็เลยไม่โดนติดคุก ก็เลยไม่ติดคุก
แต่ทรัพย์สินส่วนหนึ่งโดนยึดเพราะศาลบอกว่าก็ไม่เชื่อว่า
อ่า เพราะว่าแพ่งผิด
ไม่เชื่อว่าคุณมีเงินมาซื้อได้จริงเขาไม่เชื่อ
อืม
อยู่คนไม่มีที่มาที่ไปอยู่ๆคุณมีเงินมาซื้อของได้เป็นร้อยล้านศาลไม่เชื่อ
อืม
อ
เพราะฉะนั้นมัน
เข้า
ืม
ต่างศาล
ใจ อันนี้เข้าใจเลยอะอืมคือ
คนละคดี
อืม
แบบว่าเออยูอาจจะไม่ใช่เป็นเจ้าของบ่อนก็ได้ แต่ที่มาของทรัพย์สินที่เอามาซื้อบ้านไม่ชัดเจนก็ผิดแล้ว
ถูก
อืม
ใช่ไหมคะ
ผิดในส่วนของการยึดทรัพย์นะเขาเรียกว่าเป็นความผิดทางแพ่งก็คือคุณจะโดนยึดทรัพย์แล้วชาวบ้านก็ไปเฉลี่ยทรัพย์เอาเงินคืนจากส่วนนี้
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ